ละ
สวัสดีครับ วันนี้จะไม่ toxic ครับ
ไอเหรียญจากงานบวชพี่โตผมยังเหลืออยู่ในห่ออยู่เลยอยู่ในสับปะรดอยู่ในมังคุดอยู่ในอะไรนะ
มันต้องใส่อะไรพวกนั้นเหรอ
เหรียญจากงานบวชอะที่พี่โปรยทานอะ
ต้องใส่อะไรนั่นเหรอ หืม
Oh, how did I get so lucky?
มันอยู่ใน ห่อผลไม้อะ
อร่อยปะ
ไม่รู้ไงก็บอกอยู่ว่ายังไม่ได้แกะเลย
มึงจะกินเหรียญจริงๆเหรอ
<laughs>
ฮะกล้อง
อ้าวแล้วพี่ถามผมอะอร่อยไหมอะพี่จะให้ผมกินเหรียญจริงๆเหรอ
ผล ผลไม้
มันเป็นพลาสติกรูปผลไม้พี่โต
อ๋อคุณว่ามึงเอาเหรียญไป โอ๊ยเอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มันดักกูอยู่ไอ้สัส ช่วยหน่อยได้ปะ
กำลังไปกำลังไป
ไม่มีอาวุธเลย มีแต่ธนู
มันจะตายแล้วตัวหนึ่ง กูเกิดใหม่เลยนะ
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้มันดักหน้าบ้านกูสัตว์สามตัวโผล่วางมาเลยโทษโทษ มันดักกับยืนอยู่หน้าประตูเลยโทษ
Patience, darling.
เกิดใหม่เลยนะ
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
Like a phoenix from the ashes. Or a fox. Patience, darling. Come to me and be healed. You ready?
ตรงนั้น ตัวเดียวยังจบไม่ได้เหรอครับ
มันเปิดอันติ โอ้ย โอ้ย
มันอีกตัวหนึ่งมันคือตัวอะไรวะ
เอาด้าคุย
อ๋อ
มาชุบ กูได้ป่าวะ
ชุบกล้องอยู่แป๊บนึง
เพราะว่ากูเกิดใหม่ไม่ได้ละ ทุกคนเกิด ใหม่ไม่ได้นี่นะ
What a sweetheart.
ตรงกูปลอดภัยอยู่
ได้ไหม
วิ่งตรงแดวมาได้เลย
Refreshing.
โหแม่งเอาอาวุธไปด้วยเชี่ย
ยิมหนีเลยได้ปะเพราะว่า
Schools first, please.
โอ้โหมันเอาทุกอย่างผมไปเลยอ่ะพี่โคตรเชี่ยเลย
พี่ก็เหลือแต่ธนูอันเดียวเหมือนกัน
ผมไม่มีสปูไม่มีเชี่ยอะไรเลยอะ ทุเรศชิบหายอ่ะ
ตะปูพี่มันก็เอาไป
โคตรทุเรศเลยอ่ะ
เออมันลุม
ยิมหนีเลยนะเพราะว่าของไม่มีอาวุธระยะใกล้กูไม่มีเลยด้วยซ้ำ
Assistance is not.
หาจากนี้แล้วก็
เอาเลยเพื่อน กูน่าจะตายในอีกไม่ช้า
พี่โดนจ้ำแบบ หน้ากระโจมเลยใช่ไหม
มันนั่งรอเลยเว้ยแบบ โคตรแย่อะมันนั่งรอเลยจริงๆอะ
So many shiny new toys.
พี่โตพี่โตอาวุธ
Does anyone need this?
ไปช่วยยิมกัน
พัดฟ้า
ไม่กูตายแล้ว
ก็นั่นแหละไปช่วย
Ooh, delicious.
อย่าเพิ่งกดตายนะ ช่วยทัน
ให้พี่ลอยป่ะพี่มีนติก็
Ooh, delicious.
รอพี่เปิดติมาสนใจพี่ก้องไปช่วยยิม
ไม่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 
มันอยู่นี่วะ กูไปแต่ยิมให้ก่อนนะ
ไปเลยไปเลย มันมาเอาผมเดี๋ยวผม เล่นกับมันเองไป
มียาป่ะยิม
เออ
ดูแลตัวเองนะไม่ต้องก่อน
ไม่มี อ่า
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาช่วยผม
ได้ก็
We all need a moment, okay?
ช่วยได้เหรอช่วยได้ด้วยไอ้เหี้ยขอบคุณมาก
ได้อยู่ได้อยู่ ได้แค่เนี้ยถอยแล้วถอยแล้ว
ถอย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 
Always use protection. I want
โอ้ แม่งเอ้ยว่าว
กูช่วยได้แค่นี้ว่ะ กล้องหนีเลยกล้องหนีเลย
Ooh, that's better.
มาช่วยแล้วกะลิง
โต้ถอยไปพี่โต้ถอยไป
ถอยอยู่ถอยอยู่กินยาอยู่
มีคนเข้ามากระโจม
หลังยิม
Patience, darling. Done. Oh, always use protection.
ตัวนี้วาลด้าเกิดใหม่ได้
มันมาแล้วมันมาแล้ว ขอบนึง จะพร้อมแล้ว
Patience, darling. You ready for a show?
เอ้ยมันชุบเพื่อน
Papa, he had a future.
หมดแล้วไหมฮะ
<laughs> Now I'm ready for anything.
หมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยวาลด้าไปเกิดใหม่
บอลได้ไปเกิดบอลได้เกิด
โอ้กูนี่เอาเรื่องว่ะ
โหพี่
ชิตอนนี้เดือดสัตว์มันมากเลย
เก็บไปสองเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้
<laughs> ตัวซ่อมอาวุธกูมีอยู่8อันน่ะ ไม่มีของเหี้ยอะไรให้กูเก็บเลยวันนี้
<laughs>
ผม backtrack ไปแล้วก็ ฆ่าเอซี่พิงหยินที่ไล่พี่ได้พี่โตเกือบแล้ว เอ้ย
สะใจเหมือนกันที่พี่ไปช่วยกล้องทันพอดีเลย
เออ
เปิดอันตีขู่แม่งแบบ <laughs> หัวหดเลยสัตว์เป็นไงเลยพี่
Backtrack on these few years.
ไปล่า
Ready to unsheath.
ไปเลยเอ้ยนี่ไง
ล่ากัน
มันจะไปชุบเพื่อนมันแน่เลย
ใช่ใช่
ไม่ให้ชุบเว้ย สวย พี่โต้มีอาวุธม่วงยัง
ยังครับ
เอา Dual Blade ปะ
ถ้าไม่ใช้ก็ขอ
ถ้าไม่ใช้ Dual Blade แล้วคืนให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับ พี่ต้องการเกาะอะตอนเนี้ย
เชี่ย แต่พวกเราเอาเรื่องวะ
<laughs> แต่มึงเชื่ออ๋อ
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
เอา เจ้าเชื่อในเรื่องพญานาคบออย่างเงี้ย อัพไซด์ป่ะ อัพไซด์ป่ะน้อง
ใครอัพอาวุธเปล่าใครอัพอาวุธเปล่า
น้ำมันจิ้ง น้ำมันจิ้งเหลนป่ะน้อง ฉีดน้ำมันมะกอกป่ะน้อง
ถ้าไม่มีเดี๋ยวกูอัพเองแต่เดี๋ยวกูคืนดาบม่วงมึงยิมจ้าบะมุดวะ
กูไม่มีอาวุธม่วงเลยพวกมึงมีกันยังอ่ะ
อ่ะมึงก็เอาไปดิ
I have marked the relevant
อยากเล่นดาบคู่เปล่าถ้าเล่นดาบคู่กูให้ขอยกล้อง แล้วเดี๋ยวกูเอานี้ไปอัพอาวุธอื่น
เอ้า
ไอ้ยิมไอ้สัตว์มึงไม่ฟังที่เพื่อนพูดเลยอะ
ฮะ ก็กูเป็นดาบคู่นี่
ก็กูบอกกูมีดาบคู่ม่วงกูจะสลับไปเล่นอาวุธอื่น
ก็คง
กูพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนวะก็
อันนี้ผมเข้าข้างพี่โตละ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
มึงต้องบอกว่ากูต้องไม่อัพอาวุธดิมึงบอกว่ามึงมีกูจะเข้าใจได้ไงว่ามึงมีแล้ว
กูถามว่าจะเล่นดาบคู่ม่วงไหมถ้าไม่เอาเดี๋ยวถ้าเล่นน่ะกูจะได้เอาอาวุธไปอัพอาวุธอื่น
กูไม่เข้าใจที่มึงพูด
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ มีโซ่อยู่นี้เต็มเลย รอเสือกวะ
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
ตรงเนี้ย เยอะมาก
ยิงตอดไปยิงตอด
กูไม่มีอาวุธระยะไกล
Don't let me have all the fun.
แต่ถ้าเราชนะไฟเนี้ยเราแชมป์ไม่เลยนะพูดถึงอะใช่ปะ
เราได้เกาะทองด้วย
ใช่
เออมันกอดทองทุกคนเลย
เฟล่าเฉินมันจะตายแล้วนะ
กูมาปล้นแค่นี้แหละ ให้เข้าแล้วบอกนะเดี๋ยวอันติให้
That did the trick.
เฟล่าเฉินน่ะยิงให้ตายหน่อย ตายยัง
ยัง มีบาริต้า
Always use protection.
หลบเลยหลบเลยหลบเลยมีบาริต้าโอ้โห ทำไมจังไรคนอย่างนี้วะ
เดี๋ยวไปชุบแป๊บนึง
มาแล้วพี่โต
Always use protection.
หนีเลยเหอะไม่ต้องช่วย
ผมหนีไม่ได้แล้ว
I hope that you enjoyed the
มันตี้เดียวกันกับบาริต้าเหรอวะ
คุณตี้เพราะข้างล่างอยู่สามอ่ะ
I hope that you enjoyed.
หรือว่าตี้เดียวกันวะ
ตี้เดียวกัน
คุณตี้คุณตี้เพราะมีคนวิ่งมาซ้อนอีก สองคน
อ้าวเชี่ยทุเรศชิบหายเลย
โอ้ยบาริต้าแย่มากเลยอะ ทำให้กูดูโง่เลย
มากูมาชุบแล้วต้อง
อันไอ้มันตีขึ้นช้าให้มันเก็บปะ
อืม
กูเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
โอเค
กูรู้ดีว่ากูต้องเก็บตอนไหนตัว
พี่อย่าไปสอนพี่ยิมได้ปะ
นั่นดิ
ได้
Ah, so many shiny new toys.
มึงแม่งยิ่งสื่อสารไม่ดีอยู่ด้วย
<laughs> มึงเหมือนคนที่กูเคยเจอในโซเชียลมีเดียเลย ที่บอกว่าสื่อสารเก่งกว่า
<laughs>
พวกผู้หญิงใน
<laughs>
Twitter เหรอ
อืม
หึ พี่หมายถึงพวกนั้นใช่ไหม
ได้
ทำไมถึงไม่ระบุว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนวะ
มีคนอยู่ข้างหน้า เอามันเลยปะมาสามตัวมีมาสามตัวแต่มันมาแถวตอนก็
เอาเลย
ลองโดนหลังเข้า
แถวตอนเนี่ยสัตว์
เอากูพูดจริง
I hope that you
โอ๊ยงงไปหมดเลยอะ
ผมฉีกออกมาแล้วอะผมงงเหมือนกัน
สลับหน่อยก็
Ooh, delicious.
ได้ครับ
มันอยู่เข้าซ้ายเข้าซ้าย มันกินยาอยู่
ผมเอาตัวนี้นะซ้ายนะ
ได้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  มันอยู่ข้างบนกล้อง ขวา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 ตรงนี้
เนี่ยเจอละ
You ready for a show?
ตัวซ้ายเหรอวะ
กูจับได้แล้ว
มีตัวไป ระวัง
I hope it works for you too.
ถอยไป อ้า
ยาหมดแล้วอ่ะ จิมถอยกันแล้วนะเดี๋ยวกูชนให้กล้อง
That's better.
ไม่พ้นนี่เฮ้ย จะตายแล้ว สวย
ไม่
สู้ก่อนสู้ก่อน
แป๊บนึงนะ
ตายหมายถึงกูเนี่ย เกิดใหม่นะ ที่เกิดมันอยู่ตรงนี้เอง
Death is way too boring.
กูได้แค่นี้ว่ะไม่ไหวแล้ว โอ้โหกูตายว่ะ ให้กูเกิดใหม่เลยว่าหรือมา ชุบ
Ready for a show?
เกิดใหม่
And I thought we had a future. Come on, I can't use this.
สวยมากกล้อง กูก็ลกเลยว่าใครยิงบริต้าไอ้สัส
ผมเองผมเอง
Come on, I can't use this.
ตาย เหลือของไว้ให้ผมหน่อยก็ดีนะครับ
ได้ได้ มันยังมีชีวิตรอดอยู่นะไม่ตายครบทุกตัวนี่
เอ้ยใครเล่น dagger ไหมกูมี dagger ทองกูเล่นไม่เป็น
เอากูเลยเอากูเอา
Someone use this?
มีใครเอา Dual Halberd ปะม่วง
ผมเอาข้างหลังเข้า ตรงแถวที่ mark dagger
อืม
อยู่ไหนเราไม่รู้แต่มันอยู่เนี่ย ตรงนี้ตรง
กล้อง Dual Halberd เดี๋ยวพี่ดับไปกล้องนะกล้องอยู่ไหน
ใต้ตีนผมใต้ตีนผม
โอเค
ได้ปะ
Do I need to
โอเค
กล้องมานี่อ่ะ
สวย สวยครับทุกคนสวยมากมากสวยมากมาก
งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหากล้องก่อนนะ
ได้ครับ โอ้เจอเกาะแล้วไอ้เชี่ย
ใครโดนตีวะกูได้ยินเสียงอยู่อะ
กล้อง
ไม่เสียงไม่เหมือนในกล้องเลยที่โดนตีคนละคนกันที่โดนอะ
อ่าฮะ กล้องมีอาวุธฟ้าปะเนี่ย
ผมมีอาวุธม่วงแล้วพี่
ยิมมีวูฟ้าปะ
มี เอาตัวนั้นแหละ
I never said your safe word. Oh, that's better.
มันมาตัวเดียวกันเนาะ
มันนึกว่าเราอยู่คนเดียวมั้ง
Oh, always use protection.
เอ้ยเนี่ย อีกตัว
อืม ศพมันหายไปไหนวะ
เนี่ยข้างล่าง
ไม่ล่วงไกลจัง บอทแน่เลยนะกล้องโง่อย่างเงี้ย
ไปเอาอีกวะ
เป็นไปได้
เออ
ฝั่งตรงข้าม ตรง นั้น
Let's meet here.
น่าจะต้องเอาอ่ะ จะได้รีบเคลียร์
อันนี้น่าจะคน แกงนี้คนแกงนี้คน
คนเด็ก
โอ้โห
I shall purify the souls of their
โอ้ยเชี่ย
มันจากไหนกันเยอะแยะวะกล้อง อยู่ดีก็มาทุกตี้มาอยู่ที่นี่หมดเลย
นั่นดิ
Queen's essence.
อุ้ย
That's better. Refreshing.
รอดป่ะครับทุกคน
อยู่ รอด
รอดครับแล้ว ก็ได้คิวด้วย
You ready for a show?
สวยครับ
อยู่ดีมันก็มารวมที่กรุงเมกะไอสัตว์
กูช่วยไอ้โต้ไว้อะเห็นปะ
ขอบคุณมากยิม
เออ
ไม่มีมือกูแย่แน่เลย
เออสำนึกไว้เยอะ
มันสู้ใกล้เสร็จแล้วเสือกปะตรงกลางอ่ะ
ไปดิไปดิ
ๆเออเออ
สู้เสร็จแล้วสู้เสร็จแล้ว
มันสู้เสร็จแล้ว
I hope this is good for you too.
โอ้โหเฮีย
โอ้ตายแน่เลยกู
เดี๋ยวกูคุ้มกันกล้องให้
เออกูตาย กูเกิดใหม่เลย
For you?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
You ready for a show?
อืม
เดี๋ยวตัวฮิเมะมา
เกือบไม่รอดแล้วเชี่ย
<laughs> Now I'm ready for anything.
โอ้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 
Well, you never said your safe word.
ไม่ไหวละพักก่อน
ไปพักเลยไปพักเลย
I hope this is good for you too. Is that too much for you?
เสร็จยังอ่ะ
I hope this is good for you too.
ทุกคนปลอดภัยนะ
สวยครับ ปลอดภัยปลอดภัย เออขอนั่นครับ
ต่อสตาฟ แต่เพราะว่าพี่เลิกหัวร้อนพี่เลิกหัวร้อนแล้วพี่มีสติขึ้นวะ
เป็นไปได้ครับพี่โตก่อนหน้านี้พี่แบบ
มันต้อง ขี้หัวร้อนมาหน่อยข้างหน้ามีคน
ใช่ อย่าพึ่งได้ปะ ชิบหายละ
ยากว่ะอันดักอะ
Refreshing. Ooh, that's better.
มันทิ้งเพื่อนมันตรงนั้นเลยเหรอวะ อ๋อเกิดใหม่ได้อยู่
Ooh, that's better.
มีใครเล่นดาบคู่อยู่ปะ
ไม่มี
ยิมไม่เล่นดาบคู่นะ
ไม่
กูไม่มียาแล้วนะ
เหมือนกัน
You ready for a show?
ยาแดงอะเกลี้ยงแล้ว ดักมันตรงนี้ปะ
เออ เหมือนมึงไม่ดักอ่ะเหมือนมึงเอาเลยอะ
<laughs> Now I'm ready for anything.
เนี่ยมันตายแล้ว
Well, you never said your safe word.
โอ้โห กล้อง <laughs> พี่อุตส่าห์เลี้ยงไข่มันไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหทุเรศมาก
ไอ้เหี้ย กูโคตรสะใจเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกล้อง
กูเห็นแล้วกูสะใจแทนเลย
เอออย่างนั้นน่ะฮะ
Refreshing.
<laughs>
ผมขอโทษ
โอ้โห
ผมขอโทษพี่โตผมตั้งใจ
เรารีบเปิดกล่องว่าเรายังมี blessing อยู่อะ
ได้เดี๋ยวเปิดเลย
เอายามากล้องพี่มีนี่มีทูน่าพี่อยู่ตัวเองได้อยู่
ได้ครับได้
แบบกระป๋องอะ
แต่ว่าพี่มีแค่นี้นะหมดละ
หรือแบบซาซิมิ โอเคขอโทษ
ทุกคนปล่อยเซอร์พี่อะพี่
เดี๋ยวกูเข้าหยางแม่งเลย
แบบใช้แล้วทิ้งไอ้ยิม
ฮะ
ฮะ นี่ผมจะเกาะฟ้า late game จริงเหรอวะ
นั่นดิ
เออลองแวะตรงนี้ไหม
Meet here.
ไปดิ มันเพิ่งเกิดเนี่ยไอ้ดอกนั่นอะ
ลองแวะดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยอย่างนั้น
มีคนอยู่ดิ
ก็เอาสิ
Good for you too.
สวยครับ
อีกตัวอยู่ไหนวะไอตัวเสือขย้ำมันจะตายแล้วอะ
นี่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  สวย
ตายหมดเลยปะ
มูนเบนมูน
เอ้ย
มีมูลเบนด้วย
เบน
อยู่ตรงกู
กำลังไปกำลังไป
โอเคเดี๋ยวไป
Oh, always use protection.
ทีมสู้ได้อยู่หรอก สู้ไม่ได้ละ
ใช่
รอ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 
I hope it is good for you guys.
สวยครับทุกท่าน
ทุกท่านผู้เจริญ
กล้องได้เกาะม่วงอะเนาะมีเกาะม่วงอยู่ในกล้อง
ได้แล้วพี่ได้แล้วผมเอาอันใหม่ละ
มัน331อะ จะสู้หรือไง
I hope it is good for you too.
โอ้โหไม่ โดน ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
Refreshing. You ready for a show?
ดึงออกมาได้ปะครับฮัลโหล
โอ้โห ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ข้างบนโยโต พี่โตฮิวก่อน
อยู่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 
That's better.
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
<laughs> Now I'm ready for anything.
เป็นจัสติน่ากับทากะ
ตีเดียวกันนะพวกมันอ่ะเปิดบอลตี้ให้
อืม
น่า น่าจะคนละตี้นะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้
มันขึ้นข้างบนอ่ะ
ลงละ
You ready for a show?
ไม่ออกจากวงนะทุกคนไม่ออกจากวงนะเจ็บนะ
ได้จ้าได้จ้า
เจ็บนะครับพี่โต้ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม
โตเต้
มันจะตายแล้วไอ้นั่นอ่ะจัสติน่ากูอ่ะ
อ่า
เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ทากะ
มันอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยกูเดานะ กูขอเติมเลือดตัวเองก่อน
เติมเลยเติมเลย จริงด้วยพี่โต
I guess it's good for you two.
ปล่อยปล่อย ปล่อยมันเลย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 
เราชนะอยู่แล้วไม่ต้องหิว เราชนะอยู่แล้วไม่ต้องหิว
This never gets old.
กูคือเอเลนเยเกอร์สัตว์
<laughs> มึงคือคนหิวไอ้สัตว์
ผมก็อุตส่าห์บอกเลย
เห็นอยู่แล้วว่าได้นะ เอาคืนไงที่มึงล้าตัวที่อยู่ในวงตรงนั้นน่ะ
ไม่ กลัวพลาดไง เอ้ยพี่โต้แบกพี่วะพี่ยิมทำไงเดีย
เฮ้ย ไม่นะพี่แค่ปล่อยให้มันได้คิว
อืม
แบบเมื่อกี้เห็นปะพี่รู้ว่าพี่เข้าไปพี่ก็ได้คิวเอาไปไป
อ่า เหมือนผมเลยนะเนี่ย แต่ผมรัดพี่โต้ไปตัวหนึ่ง
<laughs> กูก็รัดคืนตัวหนึ่งตัวที่มึงห้ามกู
ในที่สุดเราก็ชนะสักที
นั่นดิ
เออไม่ใช่แบบงงๆเนี่ย
แล้วได้แชมป์แบบอยู่ครบด้วย
จริง
เชื่อแต่ตานี้มันมากๆเลยสู้แบบอย่างเดือดอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่เคยเราไม่เคยได้สู้เดือดขนาดนี้เลยเนาะแบบ แล้วชนะ
อืมอืมจริงสู้ทั้งเกมเลยเนาะ
ใช่
เออมึงก็เป็นเกย์นะ
ใช่
เก่งไอ้ยิม เก่ง
<chuckles> ขอบคุณนะ
อืมอืม
มีอึงอึงด้วย
<chuckles>
งืมงืม
มึง <chuckles> อืมนะ เออเออใช่อ่ะ <chuckles> คิดเหมือนกันเลยแก จริงด้วย เห็นด้วยเลยเต็ม10
ทำเอาโทก่อนนะ มีใครอยากทำไหม
ไม่พี่ไปนอนละสวัสดีทุกคนฝันดีครับ
วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ กับพวกเรา 3คน
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
<humming>
<laughs>